น้องบ่น่ะ
อ่า ปกติห่วงอะไรกันอุ้มคนอื่นนะอุ้มได้แต่น้องลิ้น
แต่เก่าคือหมายอุ้มเนาะ
แล้วก็เอามาอุ้ม
ตกไปโด
บอกขออุ้มเลยเด้อว่ะ
<laughs>
อ้าวเพิ่นเช็ดได้ไหมว่าแม่มือเมื่อไรเช็ด
เออ
แห้งว่าลูก
ผู้เนาะอยู่น้ำไผก็อยู่เนาะ
อยู่ลงไปกันอยู่
บ่ได้แล้วแต่
เออ
บอก
ยันว่าสิดอกคืออยู่แท้
เรียกแต่ลมบอก
นี่จะว่าเฮิงแน่นี่
จังสิฮู้
โอ้โอเคเลยจ้ะ
ตื่นนอนได้ก็มา
อ๋อเราตื่นนอนเต็มที่เลยเด้
อืมนอนอิ่มแน่
นอนอิ่มแล้ว
พอตัวชวนโอ้
นอนอิ่มแล้ว
เบิดหลายว่าเบิดมา
นั่งกินข้าวกับลิ้นน้อยมาดีกว่าป่ะ
ส่วนลายมันแค่คนเฒ่า
ตาย
เออ
ดีต่อป้ายังมาเถ่า
<laughs>
คนเฒ่าอุ้มเลยโอ้โหก็แหละใช่เลย
โอ้ ยเนาะ เอาเด้อเจ้าบ่มาคนเฒ่าบ่อยู่ดีนี่
บ่เจ้าบ่มักคนเฒ่าบ่ <laughs>
เออเอาเดียวเบิ่งหน้าได้คือนี่เพิ่นสแกนเบิ่งได้คนเดียวเบิ่งคักแล้วโอเคยังบ่เฒ่ายังบ่เฒ่า
เออสแกนเบิ่งหน่อยติผ่านติ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
<laughs> ผ่านเพิ่นน่ะ
คันว่าเฒ่าได้ให้แล้วจักได้พี่น้องเอ้ยอยู่ดี สบายดีป่ะลูกแม่เชอ ได้มุกลาบมาพี่น้องเอ้ยไปงานดองเนาะ ไปงานดองแต่ว่าบ่ได้นั่งกิน เอามากินอยู่เพื่อนมานี่ โดยกลับสบายดีสวัสดีเด้อป้ารุง น้ำลายไหลจุกๆ ไอติมเจ็บปาก เอาลาบงานดองมาสู่ไอติมกินพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้มีงานดองอยู่บ้านเฮาหาหกเฮือนผู้เนาะป้าทุก สับสิกิน แต่พักเพิ่นบ่มี เพิ่นมีแต่ลาบซีนเพิ่นมีผัก ลาบไปตู้ ลาบซีนมาแต่งานดอง ไม่ได้ไปบ่ ตัวบ่ได้บ่ สองเฮือนหนึ่งเอา ไปบ่ได้เบิด
มันไม่มาดินน้ำหมูนะ
ชิมก่อนเนาะ แซ่บ เอาชิมมึงดูแซ่บแต่ว่างานแต่งน้องสาวจะไม่นั่นบ่
อืม เออสบายดี
โอ้ย เอามาสู้เพิ่นกินพี่น้องอ่ะเพราะว่าเพิ่นสิกลับแล้ว
ห่อเจ้าเนาะ
โยเอาเพิ่นมุกให้วะ งะ ว่าสิถามมาแซ่บทำงานนั่นแต่งน้องนางมื้อนั้นบ่ก็บ่ได้ซิมเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็บ่ได้กินเลย
อืม
บ่มีพัก
หยาบเรื่อง
ไปงานดองมา ซิมมึงดูแซ่บทำงานเจ้ามื้อนั้นบ่ เอาเพิ่นห่อให้คันเฮาบ่ได้นั่งแล้วเพิ่นสิห่อให้คือเฮาแหละ
เออนัวๆเลยนะ
ปลาแดกปลาแดกมินปลาแดก
อ่ะเนี่ย
มาพี่
มินมา
มึงในหนาเจ้าอะไรไงกูโม น้องเชอ เอาก่อนสิเอากันทุจ้าก่อนไปลุงคุณ เอาเอานี่นี่นี่ของทีมนี่นี่นี่ของทีม อ่าญาติกันลูก ลิน น้องเชอเจ้าเป็นคนดื้อเด้อ ใส่แม่นะอ้วนเอิ้นแม่ลงมากินอยู่นี่น่ะมีของฝากมาฝากอ่า มาฝากสาวไทยพี่น้องเลย เจ็บอะไร แต่คนจะกินเป็นหรือเป็น
ยังอ่ะ
เจ้าเคยเห็นบ่
น้ำมาก็เนาะ
แดกบ่
แนวมัก
แดกตอน
ปลาแดกตอนพี่น้องเลย
ทอดบ่ทอดบ่
ทอด
มกเอาก็แซ่บเนาะ
แบบว่าทอดหรือปิ้งเอาก็ได้ทางแม่แม่ตุ้ยเอาให้พี่น้องเลยเพราะว่าลูกชายเรามาแต่ปักเซเนาะ บ่ไปยังให้น้องดิ่งกันให้น้องดิ่งกัน
บ้านเราต้องมีปลาหลายแล้วเนาะ
บ้านเรามีปลาลาย
เฮ็ดปลาแดกไว้
แต่ว่าน้ำคลองเด้
ก็ถือว่าเป็นของดีของเฮาบ้านเฮาได้นี่ปลาแดกตอนนี่
แม่นบ่
ว่าปิ้งเด้
บ้านเฮาบ่ได้มีเด้
บ่ตะกี้ก็เคยเห็นอยู่แต่ว่าก็ซื้อเอาแหล้ว
<laughs> บ้านเฮา แต่ว่าต้องแลกเอาต้องแลกเอาเอาข้าวแลกเอา
เออ แม่น
พี่น้องเบิ่งให้เบิ่ง
แบบว่ามุกใส่ใบตองนะพี่น้อง มุกใส่ใบตองแล้วก็
ใส่ใบบัวเนาะใส่หัวบัวเลยเนาะ
ปิ้งใส่ไผ่เออ หอมอยู่เลยแซ่บอยู่
อันนี้ พี่น้องเลย
เคยกินแต่โดน
ปลาเด็กโอ้ยน้องเชอมึงเนี่ยเจ้าไม่เห็นบ่นะ <laughs> ว้ายมึงเนี่ยป้าลุงอ่ะบ่เห็นหัวเจ้าเลยบ่ได้เห็นแต่นั้นบ่เห็นแม่เลย
เออช่างเฮ็ดแท้ได้ยินนี่
อ่ะทุกจ้าเนี่ยทุกจ้าได้เด้อ
<laughs>
สบายดีเนี่ยสบายดีเอ้าใส่หัวบัดนี้ป้าลุงเลยแล้วแหละ ไปนั่นว่าแม่เชื่อลืมลืมเอาน้องเชอเข้ากล้องแท้น้องเชอเราบ่อยากเข้ากล้องนะแม่ จะว่าปลาอันเดียวกันบ่ คนละปลา อันนี้ อย่างคนเอิ้นปลาปลาจาวแต่ว่าจักจักแบบว่าความหมายมันว่าได้ใดอันนี้ปลาเดะ นี่คุณโทษนะ
ฮัลโหล
แต่ว่าอันนี้อัน ปลาเด็กเขาก็ไว้ใส่กงใส่แกงก็ได้พี่น้องเลยเนาะ ส่วน ส่วนตัวนี้เพิ่นว่าเฮาล้างน้ำแล้วก็ใส่ใส่แป้งนัวหน่อยนึงแล้วจะไปปิ้งลอง ให้หน้าเพิ่งลองไป
บ่เปื่อยวะจ้ะ
หึ
บ่เปื่อยวะ
บ่เปื่อยหรอ
เปื่อยนะ
เอาเฮาก็ย่างไว้พอดีมันสุกอันนี้ คอยว่าใส่กระทะดีกว่า
แล้วตอนเที่ยงแล้วบ่ย่างกิน
อาหารตอนเที่ยงย่างบ่
อืม อืม
เอาอันแนวแซ่บมาสู่เพิ่นกินก่อนกลับบ้านพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิกลับแล้วเนาะจักมื้อใดนางบ่เอ้าเพิ่นอยากเห็น
อื่นมื้อ
จ้าก่อนจ้าก่อนเอ้าไงล่ะ จ้าก่อนแล้ว ตีมอ้วน
จ้า
โอ้ยขี้มูกพี่น้องเอ้ย ตีมอ้วนเป็นมูก อ่าเอาทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้า โอ้ยโอ้ยอยากจับกล้องคอยป่านนี้โอ้ยโอ้ย ปาติโต
เออใกล้ขึ้นรถน้ำเด้อ
พี่น้องเอ้ย กำลังสิถามอยู่ว่ามันยังคือถ้วยผักสองอัน
ใส่ต้ม
แม่นย่านรถเด้อ
ไม่ใช่ต้มบ่ อื
ตุ้มตุ้มทับตุ้มแอะ
ม หน้าเพิ่งบ่เป็นคนต้ม โอ้ ใส่เคยไหมพี่น้องเอ้ยใส่เคยไหม มากินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องอยู่เพื่อนดองบ่ได้กินมากินอยู่เพื่อนเฮาเอง ใช้ถ้วยลาบก่อน อ่าจนเบิด แซ่บอยู่บ่
ซิมจนเบิดดิ
ชิมจนเบิด
แซ่บแซ่บ
ได้ลาบมาแต่เพื่อนดองแต่กะอันนี้ของเคยไหมเพิ่นทอดพี่น้องเอ้ยหมู
เอ้าคือข้าว
ทิบข้าวเอาไป ได้กะ อ่าเพิ่นยังไปทอดปลาแดกอยู่อ่าปลาแดกตอนพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งน้ำกันว่าสิเป็นแต่กินบ่เนาะ มาเลยเคยไหมเฮาโชว์ฝีมือป่าจนใหม่
ใช่ป่ะ
<laughs> หมอยอ่ะเลย ตัวเดียวตัวเดียวอยากลองมันก่อน ไว้กินมื้อมันบ่มีของกินน่ะนะมื้อนี้มีแนวกินอยู่ห่างแต่ว่าอยากลอง ถ้าแซ่บแบบว่ารอบหน้าสิได้ไว้ให้เพิ่นเอามาหลายๆเฮาก็แลกข้าวแลกน้ำน้ำเพิ่น
หลายถ้วยแล้ว
ถ้วยหนึงแล้ว
อ้าว
ตักถ้วยเดียวก็พอละ
เอา เอา
เยี่ยม
อ๋อที่โท ก่อนสิไป อ่าแยกจากกันเนาะ
แซ่บคือเก่า
เฮ็ดกับข้าวให้ป้าให้ลุงกินคักแท้นี่มันก็ขี้ฮอดได้เลย
เค็ม
ตาย <laughs> บ่ละเค็ม ตายตามหาได้บัด อืม เขาเอิ้นต้มหยังอันนี้
จาก
เอ้าพ่อครัวเฮาก็ได้
ต้มต้มเนื้อ
ต้มบินต้มเนื้อ
ต้ม
บอกเล็กมันต้ม
หนัง
ต้มซื้อต้มแห้งซื้อปรุงอย่างนี้
ต้มเอ็นบ่ เจ้าให้ต้มแห้งได้ได้เท่า
ต้มสดเด้
เอาต้มใส่เกลือนัวเลย
ต้มแห้งก็มี
เออ
น้ำต้ม
ดีเดี๋ยวเราได้สดสดให้ลูกจ้ำเจ้มเด้
ผม
สดป้า
ผมไม่เพี้ยใส่หรอก
ต้มปากน้ำ
อยู่ในเฮือนก็มีนี่เชื่อบ่
เอ้าเข็บอันบีก็มีคือกัน
เมนต้มมันนั้นหมอนี่
ต้มโคมนะ
มันก้อยตัวต้มมันนั่นนั่นตัวไปปรุง
อ้าวลุงกับน้องเคยบ่ถึกใจกันนะมันพี่น้องไงเฮ็ดกินบ่ถึกใจกันเลย
ตาย ไม่ได้เห็ดอยี่นี่หรือเปล่านี่เนาะ
เนาะไอ้ไปเฮ็ดกินเองนะบัดนี้แล้วว่ะ นั่นแล้ว
เช้าผมนอนเฉยอยู่
อืม มามามาพี่น้องกินข้าวกัน ก่อนแยกย้ายเมื่อไหร่ผู้เจ้าเมื่อ
ไปกับไปน้ำกันมาก่อนเลยจ้ะ
มาถามเบิ่งซื้อได้นี่ พากันเมื่อเมื่อไหร่
อื่นบ่
เมื่ออื่นบ่หาสั่นแหละ
เอาไปอื่น
มาทันได้วายกินฮอดกินเทิงกันเนาะพากันเมื่อปะกันนะพี่น้องเลย ไปหากินข้าวแซ่บๆกันก่อนเออไอติมเอ้ยเอิ้นแม่แม่ไอติมนะ เอิ้นได้ว่ามากินข้าวนำกัน อันจอยซิมึงดูหา ประเดะ ประเดะแซ่บๆ
อยากกันใส่เพียเลยเนาะ
เอ้า บีมีอยู่
นี่
ประตูไว้ใช้ประตูเก็บไว้หาอยู่มั้งนะ
ว่าไปซื้อเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อซิมเบิกประเดะก่อน
อืม อ่ะ
แซ่บบ่ ไม่ได้เค็มบ่
น้อยหนึ่ง
อ่า
เค็มนัว
เพราะว่ามันเป็นคือประเดะนะมันก็ต้องชิม แล้วก็ใส่
เค็มเค็มนัวๆหน่อย
มาเด้อมาเด้อติดว่านมานะน้องเชอจะไปใส่ไปดินได้
ในตู้ว่ามีบ่เห็น
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
นี่ยัง
แนวปรุง
แนวผมก็เห็นแต่ในแนวแมงดาอยู่เนาะ คนละอันบ่
แมงแมงดา อ๋อแมงดาน้ำปลาแมงดาได้น่ะ อืม เค็มจ้อย ปลาน้อง ปลาน้องไผ่บ่ อันก่อยเอิ้นเมียบ่ซิดน่ะ น้องไผ่นะ แซ่บอยู่พี่น้องอ่ะ มาเด้อมาเด้อ ต้องล่างให้มันคักๆเนาะข่อยล่างน้ำนึง มันยังเค็ม เค็มอีกอะ แม่ติมเนี่ยอะไรบ้างอาบน้ำ มันขอบพร้อมกัน เจ้าจะเจ้าสิเมื่อก่อนอันบอล่าชาวไทยเพิ่นมาจากบ่
น่าสิแม่นเพิ่นกลับน้ำหลัง
อ๋อเพราะว่าทางเจ้าเป่าเวียกบ่
แม่นลามานี่แหละมาที่พวกเฮ็ดงานบอกเพิ่น
อืมทางสาวนางเพิ่นสิกลับไทยก่อนพี่น้องไอ้เนาะ กลับไทยก่อนอ้ายเพิ่นเพราะว่าอ้ายเพิ่นนั่นลาได้โดนอยู่เพราะว่าเป็นเจ้านายตัวเอง เพิ่นทำเพิ่นลางานได้กับได้ครบกำหนดเพิ่นแล้วเนาะ พอเมื่อบ่ ปะเตอร์กับป้าใหญ่ไปเฮือนดีไปเฮือนดีที่ตายเนาะ มาจ้ะ ล้างพักอยู่ดอก
อืมมาเลย
เออเบิ่งนะ
มาไหมลุง
มาแม่
ว่าเกลียดไปต้มยังไง
เราเครียดน้องเคยเราเฮ็ดพิษใจอะ แล้วบอกให้ต้มได้ไ
ต้ม
ต้มไหนนะ ไปสดน้ำน้ำ เราให้ต้มได้ไหม ไม่ใช่กินข้าวไม่ใช่ ไปแรกคอยว่าคอยจะนั่งกินเพื่อนดอง คอยผูกแขนแล้วแล้วโดดเล่าเงินทุงให้คอยคอยกับเจ้าก็เฮ็ด <laughs> ยางมาเลย
มาจ้าจิ
ยางมาเลย แบบว่าปกติเขาต้องถามเด้ว่า เจ้าสินั่งบ่คือสิเมื่อนะ
อ่ามื้อนี้มีงานดองได้ว่ายันว่าเอาข้าวแล้วกัน
เออ เอาฝากเขาก็ต้องถามที่ได้ <laughs> จากเสียงานนั่นสุดท้ายแล้วเขาอยากนั่งในเสียงานเขาอยากนั่งงานสุดท้าย
งานดองได้ได้มื้อนี้เนาะ
งานน้องร้ายมาเนี่ย
แล้วยืนถุงให้ทำ
ฮะ
ก็จะยืนถุงให้ทำ
เขาเลยเรียนทุงให้ครับก็เลยต้องมา <laughs> ตอนแรกว่าจะนั่งกิน
แม่พอดีมาสู่กันกินนี่
อะไรมาสู้กันกินดิ
อืม
เค็มมาเค็ม มาล่างไปเลยโดน
ได้
ต้องล่าง
จะกินนี่จะจะบอกแล้วว่าจะขอฟังจริง
อ้าวลงไหน
เนาะ ขนาดคนกินเค็มยังว่าเค็มดิ
ๆโอ้กินจนซาไปแล้ว
ไปแก้ม ไว้ให้แม่ตีมซิมเบิ่ง ตู้มาบ่มื้อนี้เนาะ
มาม่าเลย
บ่มาบ่ เดี๋ยวว่ามาส่งมาอัน ดินน้ำลูกแล้วเมื่อ สุดท้ายว่ามื้ออื่นก็ไปป้าแล้วแหละ อืมแม่นจ้ะไป
เป็นไง
หมอดีเลย
แม่น
งานโต
อ่ะพี่น้องเลย
มีมาแล้ว เมื่อคืนนี่คือกัน
ตื่นมาแม่นกินข้าวเลย
นั่ง นั่งกินพร้อมกับเด็กน้อย
หิวอยู่บ่นี่ <laughs>
เมื่อคืนนอนเดึกน้องยูริ
เฮ็ดหยัง มากินข้าวอยู่ดิ
แม่ลูกข่าวอ่ะ ยูริกินข้าว
มาไวๆมาไวๆ
ให้แม่เช่าเลยบอลนี้กัน
คืนนอนบ่ค่อยหลับโอ้ลำวงกับบ่
ให้แม่เช่ากินหรือเปล่า
ยังเมื่อคืนนี่ก็รอกิน
อ๋อเสียงดัง
เอาตู้มาอยู่
ดีดีมาไวๆมายังมายัง
ไปมือใดเจ้า โอ้ยเปล่าเลย
กินข้าวกินข้าว
ขี่รถนี่ครับ
จ้าทุจ้า ดูจ้า เยอะเยอะช่างตาเจ้าดิ ช่างตาดิ
เออเยอะหมด
อยู่เล่น
ช่างตาบ่ได้กินข้าว
อ่าลืมลืม
โดย ไปทางมาสั่งพักไปใส่
อืมก็มั้ง
ข้าวเช้าบ่
ข้าวเช้า ข้าวเช้าจนจะเป็นข้าวเที่ยงเลยเนาะ โอ้สิบโมงสิบโมงครึ่ง นี่นี่นี่ ป้านำเสนอ
ผสมเหรอ
ลองชิมมึง <laughs> นำเสนอเสนอนำเสนอสาวไทย
มา
มาเป็นกระปุกเลย โอ้คุยได้อีก <laughs> ใจเย็นๆ <laughs> อืมหวานจ้วย <laughs>
เค็มแต่ดี
เข้มแต่ดีโอเค น้องแช่ เฮ็ดอะไรก่อน เฮ็ดอะไรก่อน
ไปวันหนึ่งเลย
แซ่บอยู่บ่ พอดีน้องบาจารย์เพนเอามาแต่ปักเซ่พุ่นนี่ ก็เลยเอามา
หน่อยเนาะหน่อย
ตัวนี้ ลองชิมมึง อืมตุยเจียวมะกอกคักๆ แซ่บแซ่บมานั่งนั่งอยู่ดินั่งอ่ะ นั่ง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 มีเตียงกับผู้พี่น้องเลยยังบ่หามาอยู่น่าเพิ่งกินข้าวได้แล้ว เอาเตียงมาหาพี่หมูจะได้นั่งหลายๆ พี่น้องเลยทางอัน อ่ายังทีมงานลงศพเพิ่นก็มาเตรียมพิธีงานแต่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้มีงาน
ไป
คนเสียบ้านเฮาใกล้ๆนี่เนาะ
ให้คนแบบทุกข์ยากกับบริจาคให้เขา
มาอย่างก็เว้ากิน ยันว่าคือช่วงสิบ่มาแต่เก่าสิดอกเนาะดีเนาะ
ไปทางไหนกันยากนะ
เอ้ยเบิ่งอยากอุ้มอยู่ดีเด้เบิ่งมึง
เนาะ
อ่ะหมอนตกหมอนตกใส่มองมอง
จะเอ เจ้าคือมาแต่เช้าแท้บ่ดอก
เอาว่าอยู่มายังไงนี่วะ
บ่อยู่นี่
ยังงงอยู่ปกติยูรินี่ต้องให้หมู่ไปหาอยู่เฮือนได เดี๋ยวมื้อนี้ยูริมาหาหมู่อยู่เฮือน
เยอะแบบเปิดหูเปิดตาแล้วเรากะว่าเนาะ
สงสัย เพิ่นหยามเด้ เพิ่นหยามแล้วเพิ่นได้ออกมาดินเนี่ยสั่งหมวกหน่อยก่อนเด้
อู้หูแท้นี่หูแท้
หูเอ้ย
ป้าเจ้ายังกินข้าวอยู่ยังบ่มา
เออข้อยก็ว่าเจ้าบ่กินบ่
กินแล้วบ่ป้าน้องอยู่ดีเลยป้ามุน ตั้งพักล้างหญ้าช่วยเพิ่นนั่นแหละ
แล้วเด้อบ่
เลย ถ้าพ้นเนี่ยถ้าย่อเข่า
ไปมาในเฮือนดองน่ะได้ลาบมาหน่อยนึง
เลยกิน
เจ้าบ่ได้ไปเฮือนดองมาซั่นมื้อนี้
บ่ได้ไปบ่ได้มีโดยสบายดีเด้อพี่น้อง จับกล้องให้แม่เจออยู่โดยบ่ได้มีบ่บ่ได้ฮอดเรือนดอง
นี่ข่อยว่าสินั่งกินข่อยว่าอยู่พอดีเพิ่นฮ้อยข่อยก็ได้ย่างง่อยมาเลย
ยังบ่ได้อันนั้นจำติ
ข่อยว่าสินั่งกินเลย
บ่อายุนี่ได้แซนบ่เจ้าไปผูกแขนบ่
จะไปผูกแขนมาไปบ่ได้ไปบ่มื้อนี้ หมาบ่ฮอดเพิ่นจักว่าแม่ยุริบ่มีเงิน จักว่าแม่ยุริบ่มีเงินผูกแขนเพิ่น
เพิ่นก็ได้บ่ฮอดติ
เพิ่นก็ได้บ่ฮอด ตึงตึ๊ดตึงตึงตึ๊ดตึงตึงบอกให้ก็นั่งเอาให้มันทันอยู่ดีเด้อ เอาเลยบอกให้น้าเพิ่งเอาเด้อ เอาเลย เอาจะได้มีหมูดินน้ำกันดิทันกัน สั้นเด้อหมูใหญ่มา
อาจจะเดือนแล้วฮอดบ่ห้าเดือน
โอ้ยหกเดือนแล้วจ้ะ
เออ
หกแล้วเพราะว่าวาสนาน้ำดังยังหาเดือนเลย
เอ้ย
วันที่สี่นี่เด้ครับ
อืม
เกิดวันที่สี่
ฮะ นี่แหละจับมือน้องมือมือเมือกบ่จับไปยาดอกบ่จับไปยา
ใช่ใช่ อุ้มน้องบ่น่ะ
อ่าปกติห่วงอะไรกันอุ้มคนอื่นนะอุ้มได้แต่น้องวิน
แต่เก่าคือหมายอุ้มเนาะ
แล้วก็เอามาอุ้ม
ตกไอ้ดอก
บอกขออุ้มเลยเด้อว่ะ
<laughs>
อ่าเพิ่นเช็ดได้ไหมว่าแม่มือเมือกเลยเช็ด
เอ้ยมือไหวมือเนาะ
แห้งบ่ลูกแห้งบ่ แห้งบ่ขนาดน้องติ๋มยังบ่ให้อุ้มเลยเลยเนี่ย
ฮะเชียงไฮ้น้องติ๋มบ่น้องไห้บ่
เออน้องติ๋มมากินข้าวไปดู
โดย
เออน้องติ๋มมากินข้าวไปลุงเฮิมมาแต่ตลาดบ่มากินเห็นแล้วยางเข้ามา
เอา
กับแม่นะ
ไปแล้วบ่
ออกไปแล้วเห็นแล้วเข้ามากินนี่ออกไป
กับไผ
ติ๊งตึม ฮะ
ว่าเมียเราอยู่ผู้
ไปแล้วไปถ่ายคลิปแล้ว
เมียให้พุ่นบ่
เขาบอกอยู่ว่าป้าเจ้ายังกินข้าวอยู่เด้ออยู่ดีเขาบอกแค่นี้
เออคนนึกว่าป้าค่อยนี่เลย
<laughs> อ๋อ
เออ เออน้องน้องอยู่ดีน้องอยู่ดีนั่งนั่งอ่ะน้องอยู่ดีนั่งนั่งนั่งอ่ะอยู่ดียืนแล้วยืนได้แล้ว
ให้น้องนั่งให้น้องนั่งเปิดว่า น้องขี้ย่างไหนใช้น้องนั่งอยู่
ยืนได้แล
บ่ดุ
้ว อ่ะยืนยืนกันเลยอยู่
มันยังรถเปิดอันนี้นะบ่
ถ้าเพิ่นว่าจะมีจัก พันสองพันน่ะนะพอได้จ้างสร้างของข้อยบัด ไล่ไปไล่มาบัดพอแต่ค่าเสา
เดี๋ยวบอกนะเพลงเพลงกันน้องเพลงกันน้องเตะอยู่
เสามันก็สี่สิบ
เตะเพลงมาน้องเลย
อ่าแพงน้องนี่
เพลงพาน้องมา
แพงน้องดู
ไปไล่เบิ่งกับลาวาน
เพลงน้องบอกว่าตื่น เพลงน้องเพลงน้องเพลงน้อง
น้องยังนี่นะน้องยังนี่
น้องยังบอกว่าตื่นน้องยัง น้องยัง
น้องยังดู
น้องยัง น้องอยู่ด
น้องยังไอ้ตา
ี
น้องยังนี่ น้องอยู่ดิ
น้องอยู่ดี เอาเอาว่าน้องอยู่ดีขอบ่ขอน้ำบอลี่บ่
<laughs> เอาบ่ดุ ขอได้ไหมใครอยากได้เนาะขอไป
ขอน้ำไอรีไป ขอไปไม่ได้อยากได้
อยากได้น้องวินนะเหมือนน่ะ
อยากได้น้องวินเนี่ยเพิ่นไปขอน้องวิน
<laughs>
ไปขอน้องอยู่ดีเอ้ย น้อง น้องอยู่ดี
น้องอยู่ดีบ่
เออ
อืมเจ้ายิงไว้นางบ่ดุ
น้องอยากกินน้ำดิ้นไม่ใช่กำไรเตะอยู่ อ่าเอ้ยกินมันปะเลย
<laughs>
ตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดหุ่นติมกันจะขี่จะรถ
บ่ดุบ่ แล้วบ่ยังน่ะก็ยังสิไปใช้ได้บ่
ไปเรื่องใดใจไปตลอดนะใจจวด
เห็นบ่น้องติมนะมึงเนี่ย ไปเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะน้องติมไปเลยพุ่น
จวด
เดี๋ยวตกกระดูกตกเลยตกเลย
จวดกินนั่งกินนมนั่งกินนม
ไปกินข้าวเฮ้ยไปที่กันนะ
นั่งลง
มากินนะข่าวนะรถกุบวดแล้วรถกุบวด
เครียดแล้วเนาะ
แล้วเครียดน้องเคยเราต้มต้มเนื้อให้บ่ถึกใจ
เอา
ให้กันได้ถึกโยแต่เช้าโหพี่น้องเลย
จัดเนาะ
บอกต้มเนาะต้ม
บอกให้ต้มน้องเคยก็ต้มบัดมาต้มบ่ถึกใจเพิ่นบอกให้ต้มขมบ่เพิ่นว่าน่ะ
นะอยากต้มขมหรืออยากต้มแห้งเลยบอกต้มซื่อเลย
ต้มแห้งก็ได้ต้มแห้งเลยบ่เข้าใจต้มแห้งเพิ่น
ต้มแห้งในเฮือนก็มีนั่นเอาซอยกิน
เออได้ยินอยู่ว่าว่าต้มแห้งต้มแห้งตัวก็บ่เข้าใจว่าต้มแห้งคือได้
ต้มแล้วก็มาซอยสิบแดกมากิน
เอาเอาก็เอาเสื้อเอาแต่นั้นให้เราก็ได้
ใช้คือเอ้ยอุ่นไว้อยู่เช้านี่
เออ เนาะเพิ่นเนาะ
เพิ่นเพิ่นป้าจะมาแล้วเพิ่นอ่ะ
เด้ เอาไว้ร้านถ่ายนี่สิ เอาเอาลูกเพิ่นเลย
อันอยู่น้ำเอื้อยนู่น มีพี่เลี้ยงเพิ่นว่า
บริการ เดี๋ยวคักแก่ดิไป ไป
เริ่มไปเลย
โดย
ของได้อ้าว เริ่มมาชามเคย กัน
แต่ก็ไม่ได้ไม่ยิ่งอยู่แล้ว
ตาย นักหนาอยู่เถิม
เนาะ
บ่ได้บ่ได้
นักหนาได้ลุงเพิ่มพุงชวนหนา
พ่อคนเห็นหน้าก็พ่อได้ได้
พุงชวนหนาแต่ว่า
ไปเมื่อค่ะ
ไปเมื่อ เมื่อ
เอาเห็นเลย
เมื่อบ่โอ้ยจะเบิ่งคักแท้อันนี้
บ่จิเมื่อเด้อบ่เห็นหน้าแล้วเพิ่นเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นครับท่านย่างไปอยู่
เอ้ย
ย่างไปตุ๊กโกเห็น
เคยคนนี้นะ เห็นหน้าก็พ่อแล้ว
เอาว่าอยู่ถามพ่อเตอร์ว่าเอ้ายังพักอันสิ้นบ่ได้ว่าคือดุงเฮิมหาการถือผ้าไปกินอีกเฮ้ยแล้ว แล้วถือผ้ากลับมาอีก
พ่อประเทศนี้เรียกกับพ่อนะว่าเห็นเขาไปนะแม่ โอ้เตอร์ใช้ทั้งในเดี๋ยวมา
บอกไว้นี่ก่อนก็ได้
มาจากบ้านเราจะเอามาเราจะ
เออ
ลงไม่ทางยังมาอีก
ชวนมาอีกตามทาง
ใส่เคยไม่เนี่ยเป็นแต่งเด้อ
ไม่ได้กินได้ดิ
เบิดเลย
ได้จ้ะเคยได้อีกเจสามเคยเคยเต้นวะไปเต้นมาเลย
ไว้เคย ถามหมูหาเดียวหมูเห็น
อ่ะเดี๋ยวผมไปคุยเลยนะ
ถามหมู
มีไหมาของเมื่อแล้ว
แล้วนะ
ทานแล้วกันได้
รู้อยู่
บอดี้ไม่ได้ไปนะมาจากยังเขาว่าไม่น้อยมาหน่อยได้บอกว่าเด็ก
ไฟใหม่
เออเออ
ฉันว่าว่ะเนาะ
สองปีว่ะ
มันน้อยนี่มันน้อย
มันน้อย
ไปตายสงสารเนาะเว้ย
คืนนี่แหละ
คืนนี่นะ
เป็นที่ใดก็เรื่องมามันบอกได้ข่าวมาเด็กหน่อย
จักก็ได้ข่าวมาน้ำบนหันแหละคือว่าอันลูกนอนน่ะไปหดหมกพริกสินะกลางคืนแบบพอดีอันประมาณทุ่มสองทุ่มนี่แหละ เออ
สองปีปลายแต่ไฟไหม้
แม่นคือว่าใต้ตะเกียงไว้สินะอย่าว่าควงมันจักเนาะอย่าว่านอนน่ะมันตีนมันยังถือจ้ะ ใช่ใช่แหละ
ลูกลูกชายที่ สองปีปลายไฟไหม้
บ่ได้มีใครเป็นอย่างบอก
เอากับไฟใหม่ไฟใหม่ลูกแล้ว
เด็กน้อยสองปีได้พ่อแม่ไปโทษพพี่กัน
บ่พ่อน่ะอยู่กรุงเทพ
พ่อกรุงเทพ
แม่เลี้ยงลูกอยู่บ้าน
เดียว
โดย
เศร้าอยู่พี่หนูนะ
ก็ได้มากินเอาไปเที่ยว
เขา
เลยแต่สงสารแล้วพี่น้องเนาะ
คิวยาวอยู่ไปกับเบิ่ง
เนาะ
ไฟใหม่ลูกเลย
ใช่เนาะ
เขาทั้งเป็นเลย
เต็มมืออยู่เลย
ไปนะ
ยูรีเจอ
จีพูคือกันกับน้องแท้นี่บ่จีพูคือกันแท้บัดน้องบัดอันแจ้งบัดเจ้าดอกมืด บ่
สีมืดได้
มันผ่านรอดผ่านหนาวมาหลายเลยเนาะ
หนาวมาหลายก่อนได้หลายหลายปีก่อนยูรีเนาะยูรีเนาะ จังหน่อยก่อน จังหน่อยก่อนยูรีกันบ่เรากับช่วงสีบริษัทมันเจอหรอก
พอเชื่อแล้วนะดึงลงหน่อยก็เชื่อลานนะดึงเชื่อลานลงหน่อยก็ เฮ้ยเนาะ
โดยยึดน้ำหนาก็ดูเพิ่มว่า จะรวมจะพอแล้ว พอแล้วก็น้ำหนาคือกัน
ก็แมวไว้อยู่ได้
เจ้าเบล
นอนไว้อยู่
ยังว่าเราอุตส่าห์นั่นไว้อยู่ติ
อืมอมมือแล้วบัดนี้จักอมมือแล้วบัดนี้
ผู้เนาะอยู่น้ำไผก็อยู่เนาะ
อยู่แล้วไปก็อยู่
บ่ได้แล้วแต่
เออ
บอก
ยันว่าสิดอกคืออยู่แท้
แล้วแต่ลมบอก
นี่จะบ่หึงแน่นี่
โอ้โอเคเลยจ้ะ
ตื่นนอนได้กลับมา
อ๋อเราตื่นนอนเต็มที่เลยดิ
อืมนอนอิ่มแน่
นอนอิ่มแล้ว
คนหลายว่า
ส่วนลายมันแค่คนเฒ่า
ตาย
เฒ่า
นี่เจ้าป้ายังมาเถ่า
คนเฒ่าอุ้มเลยโอ้โอ้อะไร
โอ้ ยเนาะ
ได้เลย
มาดูเจ้าบ่มาคนเถ่าบ่อยู่ดีนี่
บ่เจ้าบ่มักคนเฒ่าบ่
เออเอาเดียวบางหนาได้คือนี่เพิ่นสแกนเบิ่งในคนเดียวเบิ่งคักแล้วโอเคยังบ่เฒ่ายังบ่เฒ่า
เออสแกนเบิ่งหน่อยติผ่านติ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านเพิ่นน่ะ
คันว่าเฒ่าได้ให้แล้วจักได้พี่น้องเอ้ยอยู่ดี
เอ้ยเนาะ
โอเคโอเคฮะ ได้กินน้ำไปกินบ่ลูก
มากินได้ไหมลูก
นั่งนั่งแม่ติมไป นั่งแม่ติมไป อยากกินมั้ย
มาเอาน้ำลูก
บอกพออยู่ดีบอก แสดงว่าสแกนมึงแล้วสแกนมึงไงอยู่ดี เฒ่าแล้วจัก ผ่านแล้ว
ผ่านผ่านเรา
ผ่านเลย
ผ่านผ่านเราได้
เฮ็ดลูกน่ะเฮ็ด
ไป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 กินน้ำไป
ใช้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 
ฝากอยู่ดีกันอ่ะกินน้ำกินน้ำกินน้ำดึงดึงดึงเด้น้ำติมน่ะ
ใช้น้ำได้ใช่ลูกเดี๋ยวขึ้นมาเอานางลงเก็บจ้ะ
ตางาม
เออนางงามบ่ เออนางงามบ่
สร้างอยู่ดีเลยพี่น้องเลยตาใสมองอยู่ มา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 ไม่ออกไปจบคลิปปลาลุงกันมามามาเดี๋ยวเพิ่นจะไปหาซอยเวียกซอยงานแล้วพี่น้องไปไป เนาะ ให้อย่างนี้ติมอ้วนเอ้ย ปลางามเขาก็มาครบหน้าครบตากันแล้วบาดนี้ นั่งดินนั่งหัวกันจักหน่อยแล้วก็สิมี ไปอันสุขสการส่งสการทางไม่ตู้ข้างเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าเพิ่น อ่าเสียได้สองมื้อนี้แล้วเนาะฮอดมื้อส่งสการเพิ่นมื้อนี้ ก็เลยไปเบิ่งเวียกเบิ่งงานนะเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยพระอ่าเผื่อมีเวียกมีงานหยังซอยเฮ็ด ซอยกันล้างถ้วยล้างซ้ำบ่ได้ไดเนาะถ้าเพิ่นส่งสการแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเตรียมตัวไปก่อนเนาะเพิ่นใกล้เพิ่นเครื่องกันอ้าวสำหรับคลิปนี้แม่ซื้อขอตัวลาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเบิดสุขสุขคนเด้อเนาะ เบิ่งน้องอยู่ดอกเบิ่งน้องอยู่ดีอยู่
ผ่านสแกนหนัง
อ่านสแกนหน้าเท่าแล้วเอ้ยนาง เพิ่นสแกนหน้าข่อยนั้น ข่อยผ่านอยู่ ให้อุ้มว่ะ มา
น่าจะให้ให้อยู่
ไปก่อนพี่น้องเลย